เรียงนู่นเลย
นะครับ วันนี้ก็นะครับ
ไม่มีแล้วมึงน้อย
วันนี้ก็ กำลังเตรียมของนะครับ กำลังจะ
มาพูมาพู
เลี้ยงทานนะครับ เนื่องในวันคล้ายวันเกิด เนื่องในวันคล้ายวันเกิดวันนี้ เป็นวันเกิดของผมเองนะครับ ผมก็มานะครับ แจกทานไอ้ตุ๋ยไม่ต้องไปหรอก
ไม่ไปไม่มีใครล้าง
มันไม่มีใครล้างของเขา
นี่ก็เตรียมข้าวนะครับ ข้าวนะครับ ข้าวกล่องนะครับ ข้าวผัดกะเพราหรือว่าข้าวอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> น่าจะเป็นข้าวผัดกะเพรานะครับนะครับ ก็ เตรียม กำลังเตรียมของนะครับ เพื่อที่จะ รอไว้แจกนะครับ แจกทานนะครับทำบุญ นะครับ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของตัวกับผมเองนะครับ ก็ นะครับ ก็กำลังเตรียมของเตรียมอะไรอยู่นะครับ นี่ก็นะครับ ทางด้านนี้ก็มีอะไรเอ่ยนี่คืออะไร
ผัดกะเพรา
อ่านี่ผัดกะเพรานะครับ ก็นะครับ กำลังเตรียมของกำลังทำนะครับ ก็ใครที่อยู่หมู่บ้านเรืองกระพงหรือหมู่บ้านใกล้นะครับ ก็ มาได้นะครับ มาได้ เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญ ตอนนี้ก็
ชุดหนึ่งเลยก่อน
กำลังทำนะครับ นี่นะครับ
ผิวดำมึงไปไหน
เจ๊ก็ผัดเองนะครับ นี่นะครับ กำลังผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพรา อร่อยอร่อยนะครับ แล้วก็ฝากร้าน อร่อยท้ายซอยด้วยนะครับ หมู่บ้านเรืองกระพงเรานี่เองนะครับ มี อาหาร เกือบครบทุกอย่างนะครับ สั่งได้นะครับ สั่งได้นะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวัน คล้ายวันเกิดนะครับ ของ ตัว ข้าพเจ้าเองนะครับ ก็ มาเลี้ยงทานสักหน่อย ครับ ก็กำลังเตรียมของกันอยู่นะครับนี่นะครับผัดกะเพราร้อนๆอร่อยๆนะครับ
พี่หนึ่งจะใส่ถุงเหรอ
เจ๊ผัดเองนะครับ
พี่แหม่มทำยังไงอ่ะ
ก็
ใส่ถุงก็ได้นะ
เตรียมตัวนะครับ
มีเวลา
มี
มันว่างพี่แหม่ม
มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับนี่นะครับ มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ ก็กำลัง เตรียมพร้อมนะครับทางก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ นี่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ นี่ครับ มีลูกชิ้นทอดนะครับมีลูกชิ้นทอดนะครับ ก็
ก็พี่แหม่มว่า
มีหลาย ๆ อย่างนะครับ เดี๋ยวก็จะมีขนมนมเนย ตามมานะครับ
เปิดฝาออกแม่เปิดเลย
นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ขนมอะไรเอ่ย บัวลอยบัวลอยไข่หวานนะครับ บัวลอยไข่หวาน
บัวลอยไข่นกกระทา
มันลองบัวลอยจะเกิดยาก
อ๋อบัวลอยจะเพื่อนยากใช่ไหม
นะครับตอนนี้ก็ พี่ป้าน้าอาพ่อแม่ก็เตรียมของนะครับ เตรียม ตัวกำลังจะเริ่ม
ม่วงมันอะไร
แจกกันในวันนี้นะครับ
อะไร ปล่อยครั้งเดียวครั้งกัน
นี่ก็เตรียมข้าวไว้แล้วนะครับเตรียมข้าวไว้แล้วนะครับ
ปล่อยครั้งเดียวนะเดี๋ยวก็เรียบร้อยแล้ว
เตรียมข้าวไว้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอาไปฉีดยาก่อนเด้อ
ครับ
เดี๋ยวมา
นะครับ เตรียม ความพร้อม
ใหญ่เลยมั้งเบียร์เรียกว่าไม่ได้แล้ว แล้วก็บอกเขาเจอบอกอันเล็กอันเล็กอยู่นั่นน่ะ
มีไหมแอนมีถุงไหมนี่เหรอ
ร้อง
เอาเอาหม้อมาให้พี่แหม่มมา เดี๋ยวพี่แหม่ม
ก็ ขอเชิญ นะครับ
ผ่านหม้อ
มาทานกันได้นะครับ
ได้
นะครับ นี่ก็ ช่วยกันร่วม
อันนี้ได้ไหม
ทำนะครับนี่นะครับ คนสวยประจำหมู่บ้านนะครับ นี่นะครับสองสาว
เสร็จแล้ว
สุดซอยนะครับ
โสดโสดบอกโสดด้วย
ก็มันนะ
โสดหนึ่ง โสดหนึ่งโสดโสดโสดลูกติด
โสดเป็นวันๆไปนะครับ
ชายชายมันโสดเป็นวันวัน บางวันโสดบางวันไม่โสดไง
โสดเป็นวันๆนะครับ ก็ กำลังนะครับนี่เลยนะครับผัดกะเพราร้อนๆเลยนะครับ เจ๊ลงมือเองเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็ มีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวผัดกะเพรา มีข้าว อาหารตามสั่งมีน้ำนะครับ ก็กำลังเตรียมตัวกันอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ที่
นั่นน่ะ
เรืองกระพง ซิตี้ร้านอร่อยท้ายซอยนะครับนะครับ เดี๋ยว จะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ แจ้งข่าวสารกันไว้ก่อนนะครับ